สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ
วันนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะ
ก็เอามาโรงเรียนมา
โอเคค่ะ เอามาโรงเรียนนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลย
นะคะก็จะเป็นคาปิบาราซานนะคะ ก็อันนี้จะเป็นค่ะสกุชี่คาปิบาราซานค่ะบิบิสกิตอ่ะนี่ก็จะเป็นแท็กชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ซาลาเปามินิ slow มาก ๆ เลยนะคะ ก็สกุชี่นี้อาจจะคุ้นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าได้รีวิวไป
ค่ะ
แล้ว
ชิ้นที่สามนะคะก็จะเป็น My Melody Head Bun นะคะ นี่คือแท็กนะคะ ของแท้เลยนะคะ
ของแท้ไงล่ะคะ ของ อ๋อใช่ค่ะของแท้เฮดบันนะคะ
Head Bun มันสุดๆนะคะ
สีเขียว น่ารัก slow slow นิ่มๆ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูชิ้นที่สี่ชิ้นสุดท้ายกันเลย เอามาแค่สี่ชิ้นนะคะ ชิ้นที่สี่นะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
นะคะ
เป็นคาบิ flip flop นะคะ เป็นแท็กของคาบิบาราซานนะคะ
flipper นะคะ slow มากแล้วก็เด็ดเด็ดมากนี่
เอ้ยเอาไป คาบิของ flip flop นะคะ นี่นะคะ
นี่โชว์ข้างหลังด้วยดิ
โอ๊ย นะคะ ยืมดีกว่า
ก็
ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ในเอิ่มอยู่ในร้านขายของที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะก็อาจจะเสียงดังนิดนึง ไม่นิดละค่ะ
เพราะว่ามีเด็กบ้าอยู่ที่โรงเรียนเยอะนะคะ
ก็ ก็วันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะเอาเอาบ๊ายบายยังไม่บ๊ายบายอ่ะ
ยัง อาจจะอาจจะทะเลาะกันเยอะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย